อุ๊ยเซเลอร์มูนแปลงร่างแล้วแม่ จะบอกเลยว่าเอส
เออ
เอ็ม อ่ะเขาลงทุนกับวงนี้มากนะคะ แบบเท่าที่เราแบบอ่านมาแบบผิวๆนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขามีความร่วมมือกับสถาบันวิทยาศาสตร์
อือหือ จริง
ในการทำแบบพวกปัญญาประดิษฐ์
ปัญญาประดิษฐ์นะ
อ่าอย่างนี้เลย
เอไอ
ใช่
Get me, get me now, get me, get me now.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ rundaychannel นะคะรันค่ะ
และน้องอุจีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมา reaction เพลงใหม่ของวง aespa นะคะ
aespa กันนะคะ
ในชื่อเพลงว่า Savage
Savage นั่นเอง
ใช่ ไว้ตายแล้ว
อืมแค่ฉากแรก
ก็คือ มีความแบบแม่น้ำโขงหรือเปล่าแม่
แล้วก็ยังมีงูรอบๆ
ใช่ มีความเหมือนอยู่ในดงพญานาคสุด
Wow.
โอเคพร้อมนะคะ
ตื่นเต้นละ มา
สาม สอง หนึ่ง
เริ่มค่ะ
เริ่ม คนนี้ชื่ออะไรวะ
อืม
Oh my gosh.
Oh my god
Don't you know I'm a savage? I'm a killer. 널 깰
คาริน่า
아직 도 가리고 환각을 펼친 no fella. We holla. 두렵지 않아 no no 희투할
เอ้ย
ได้ได้อยู่อ่ามาแล้วจ้าอวตาร
อืมสวยสวยสวย
준비가 안 된 무대로 몰아넣 Fake on me.
จีเซล
Got everybody mock up to me. 수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져
ฉากก็คือแบบไซไฟสุด
จริง
두고 봐 난 좀 savage.
แล้วสมจริงนะ
คือแบบ
한
costume แบบว่า
수 없어. 나를
มนุษย์ต่างดาว อ่า
อืม
들이 점점
งูมาแล้วค่ะงูมาแล้ว
หนิงหนิง วิน วินเทอร์ อะไรอ่ะ
วิวินเทอร์ look แบบดีมากเลยอะ
ผมสั้น
ผมสั้น
Get me, get me now, get me, get me now.
จริงนะ
아니 난 더 savage.
ได้นะ
Get me, get me now. 이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me,
กิน
อืม
너의 말이 보여 네 약점. Algorithm. Give me, give me now.
อ่ะ ท่อนนี้ต้องติดหู
อืม
ติดหูละหนึ่ง
Savage. Mm, everybody look at me. 익숙하잖 니.
จีเซล
양보해 참아야만 돼. 어른스럽게. I'm locked up in the glass.
วินเทอร์
넌 알고 싶은데
เพลงดูแบบ smooth อยู่นะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรแบบขัดหูอ่ะ
เออมันเพลินเพลิน่
ใช
광야로 게이밍 물리적 요면 이간질 엠아이로부터 멀어지게 만드는 회심
คาริน่า
เออตาสองสี
อ่า
เออแล้วบทตาสองสี
อันนี้คือเลือกอะไรคะ
그거 봐 난 좀 savage.
หนิงหนิงค่ะ
너의 재 생력을 막아 흐트려 놔 빼놔.
말아 여긴 바로 광야 너의 시공간은
คือแบบ
คนนี้วินเทอร์เลิศมากเลยอ่ะ
จริงลุกดู
อื
โอ้
ม
ก็คือเป็นมีความแบบ น้ำกับไฟ ในดวงตา
Give me, give me now, give me, give me now.
กิมมิค
อ้า
โอ้
โอ้ย
เลิศ
Give me now, give me, give me now.
เฮ้ยปังนะชอบ
잡아 now, I'm savage. Give me, give me now, give me,
โอ้ย
เก๋มากอ่ะ
เออดีดี
Give me now, give me, give me now.
เป็นความแปลกใหม่ที่แบบ ใครอ่ะ มีความ เอ ไอ หนึ่ง คือ
อืมเขาเป็นใคร
สมาชิกใหม่หรืออะไร
หรอ
อุ๊ยเซเลอร์มูน แปลงร่างแล้วแม่
เออ อย่าบอกนะมีอีกหนึ่งคนมา เฮ้ยมันวิงคลับเลยอะวิงคลับ
มีความแบบเกมเมอร์มากอะแก
จริง
ซี จี คือแบบปัง costume นี้ดีนะ แบบ
อืมขาแขนอะไรนะขายาวกางเกงขายาว
ใช่ มีความเป็นเกร็ดเกร็ดลายลาย ก็คือเหมือนมาบุก ทำลายโลกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
หืม
ไว้ แล้ว เอ ไอ คนนั้นคือใคร
อีหยัง จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไม่อยากดูต่อแม่
จริง
มันต้องมี อี พี ต่อไปนะ
อ่ะมันอ่ะมันมีสิทธิ์เพราะว่ามันทิ้งปมว่า เอ ไอ คนนั้นคือใคร
ใช่
เรายังไม่รู้เลยสาวผมสั้นคนนั้นคือใคร
อ่ะโอเคก็ ปรบมือก่อน
อืมดีมาก
อ่ะให้จีจีพูดก่อนเลย
ค่ะสำหรับตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดตาม aespa มากๆแต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยแบบ ถือว่าดีนะถือว่าดีมากๆแล้วมันฟังแบบอย่างที่บอกคือมันไม่ขัดเลยคือมัน
เออคือมันเรื่อย
แล้วมันให้อารมณ์แบบอ่ะอยากดูต่อตอนตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ สรุปก็คือมีงูนะคะ
มีง
ใชู่ แต่ก็งูยังไงตายหรือยัง ยังไม่ตาย
ยัง
ต้องมี
กำลังเลือย
ต้องมี อี พี ต่อไปแน่นอนใช่
จริง
ส่วนเรื่อง ซี จี ก็คือบอกเลยว่าแบบ
ก็ไม่พร่องไม่พร่องเลย
กราบ กราบฉันว่า ซี จี ดีมากโดยเฉพาะตอนที่
จริง
เอ ไอ ออกมาแบบสี่นางอะแก
จริงแล้วมันมีสองหมู่นะเป็น เอ ไอ แล้วก็จะมีแบบเหมือนการ์ตูนด้วยอ่ะการ์ตูน
อ่าอ่าอ่าใช่
ใช่เป็นลายเส้นการ์ตูนแบบ
มีความเป็นแบบ comic
คอมิกอืม
อ่า ทุกนางคือสวยหมดเลย สมกับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งโลก
อืม
เอ ไอ นะคะ
โลก เอไอ
ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe
Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ คืนนี้ก็ฝันดีนะคะทุกคน
ฝันดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
위기에 빠진 널 지켜준 건 너였어. My love is we love you. My victory 하나의 SYNKDIVE 모두 내가 만들어준 기회란 걸. I know.